สิ้นสุดการลงเดิมพันค่ะ เสือออก1แต้ม มังกรออก9แต้ม เริ่มลงเดิมพันแล้วค่ะ สิ้นสุดการลงเดิมพันค่ะ เสือออก6แต้ม มังกรออก2แต้ม เริ่มลงเดิมพันแล้วค่ะ สิ้นสุดการลงเดิมพันค่ะ เสือออก1แต้ม มังกรออก4แต้ม เริ่มลงเดิมพันแล้วค่ะ สิ้นสุดการลงเดิมพันค่ะ เสือออก9แต้ม มังกรออก คิง เริ่มลงเดิมพันแล้วค่ะ สิ้นสุดการลงเดิมพันค่ะ เสือออก4แต้ม มังกรออก4แต้ม เสมอชนะ เริ่มลงเดิมพันแล้วค่ะ สิ้นสุดการลงเดิมพันค่ะ เสือออก10แต้ม มังกรออก ควีน เริ่มลงเดิมพันแล้วค่ะ สิ้นสุดการลงเดิมพันค่ะ เสือออก10แต้ม มังกรออก แจ็ค เริ่มลงเดิมพันแล้วค่ะ สิ้นสุดการลงเดิมพันค่ะ เสือออก9แต้ม มังกรออก2แต้ม